ขอเล่นเพลงเดิมอีกทีนะ แล้วก็จะล่ำลาไปเลยดีไหมครับ สุดเอื้อมเพียงแค่นี้ ฉันทำได้เท่านี้ ไม่อยากเห็นพรุ่งนี้ แบกชีวิตไม่พ้น น้ำท่วมเทียมยอดป่าฝน สัตว์ทั้งหลายดิ้นรน ดิ้นรนสู่เฮือกสุดท้าย ก่อนเฮือกสุดท้าย ได้สบสายตาสัตว์ลมสิ้นใจ ทุกตัวทุกตนมีหัวใจ ผมก็มีหัวใจ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ จากไปเพราะสิ่งนี้ จบลงได้เสียที ครับชีวิตสืบก็จบลงแค่นี้ เหมือนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่พวกเราที่จะช่วยกันทำภารกิจ ที่สืบ นาคะเสถียรเขาได้ เริ่มไว้ช่วยชีวิตเขาครับ ขอบคุณครับ